กับผมเรียนร้อยเริงชัย เรืองโรจน์ชั้นปีที่3เลขที่4ตอนวอครับ การลาดตระเวน การลาดตระเวนเป็นการปฏิบัติภารกิจเพื่อรวบรวมข่าวสาร หรือปฏิบัติการรบระดับหมวดหรือหมู่ ปืนเล็กสามารถทำการลาดตระเวนได้ 3 แบบคือ 1. การลาดตระเวนรบ 2. การลาดตระเวนหาข่าว 3. การลาดตระเวนสะกดรอย การลาดตระเวนรบมี 2 แบบคือ 1. การสู้โจมตี 2. การตีหยบฉวย การจัดกำลังการลาดตระเวนรบมี 2 ลักษณะได้แก่ 1. การจัดแบบทั่วไป คือการจัดที่มีบกหมวด และแบ่งส่วนย่อยๆลงมาเรียกว่า ส่วนโจมตี ส่วนสนับสนุน และส่วนรองป้องกัน ปกติผู้บังคับหมวดจะเป็นผู้บังคับส่วนโจมตี 2. การจัดแบบพิเศษจัดกำลังเป็นส่วนเช่นเดียวกันกับการจัดปกติได้แก่ ส่วนโจมตี ส่วนสนับสนุน ส่วนรองป้องกัน แต่จะมีจัดเป็นชุดเพื่อความมุ่งหมายพิเศษคือ ชุดตรวจค้น ชุดทำลาย ชุดควบคุมเชลยศึก ชุดบันทึกภาพ ชุดพยาบาล การลาดตระเวนหาข่าว มีการจัดกำลังแบ่งเป็นสองส่วนคือ 1. ส่วนหาข่าว 2. ส่วนป้องกัน การลาดตระเวนมี 3 อย่างคือ 1. การลาดตระเวนเป็นพื้นที่ 2. การลาดตระเวนเป็นเขต และ 3. การลาดตระเวนเส้นทางครับ